ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนนะคะวันนี้เนี่ยอุ่นก็มาพร้อมกับ ท่านพยงนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะคะมีสามเรื่องด้วยกันที่เป็นประเด็นหลักที่จะ มาแจ้งให้ทราบนะคะคือในเรื่องของการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะที่เราก็คุยกันว่าถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนทำอย่างไรนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ของประชาชนที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะคะในเรื่องที่สามเนี่ย คุณพยงจะได้พูดคุยถึงในเรื่องที่เราติดตามกันนะคะว่ามีเรื่องของระบบขัดข้องในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะจะขอเริ่มในสองประเด็นแรกก่อนนะคะในเรื่องของการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะแล้วก็การยื่นขอทบทวนสิทธิ์ของประชาชนที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะคะ ในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะเช่นไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่สามารถที่จะมีสมาร์ทโฟนนะคะไม่สามารถเข้างานแอปพลิเคชันได้เพราะว่าถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่สามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะคะรวมถึงผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงอาทิผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองหรือว่าเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสามารถลงทะเบียนได้ระหว่างวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะคะหรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียนซึ่งกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะในการดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทยในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่รับลงทะเบียนให้แก่บุคคลกลุ่มดังกล่าวนะคะ ต้องเรียนว่าในประชาชนกลุ่มนี้นะคะขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ตามพระราชกำหนดนะคะให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเพื่อที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป โดยในเบื้องต้นนะคะประชาชนกลุ่มดังกล่าวนี้เนี่ยจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะไปใช้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิโครงการ โดยจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนโดยการเสียบบัตรประชาชนนะคะหรือว่าเรียกว่า ดิปชิปนะคะผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า อี ดี ซี นะคะพร้อมกับกำหนดรหัสเป็น พินโค้ดได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยหรือจุดบริการที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดทั้งนี้ประชาชนที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและได้รับอนุมัติวงเงินสิทธิ์จะได้รับวงเงินสิทธิ์สนับสนุนเป็นรายสัปดาห์เช่นเดียวกันจำนวนเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือน โดยการใช้นะคะจะสามารถใช้จ่ายวงเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการซื้อสินค้าหรือชำระบริการจากร้านค้าในโครงการธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นร้านค้าในโครงการคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการเราชนะและผู้ประกอบการร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะโดยวงเงินที่ได้รับจากโครงการก็สามารถสะสมได้แต่สามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับกลุ่มประชาชนที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันอันนี้เรื่องถัดไปนะคะกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แล้วนะคะแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้นะคะทั้งนี้สำหรับกลุ่มที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเรื่องเงินได้พึงประเมินแล้วก็มีความประสงค์ที่จะให้ตรวจสอบข้อมูลเงินได้พึงประเมินในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะต้องเป็นการยื่นออนไลน์นะคะของกรมสรรพากรภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์แต่ว่าไม่เกินวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเพราะว่าเราเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์มาแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ รวมถึงวันนี้นะคะก็คือจะต้องยื่นแบบออนไลน์ภายในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเพื่อที่เราจะสามารถนำข้อมูลของท่านนะคะในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยไปตรวจคัดกรองได้ทันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นของในการขอทบทวนสิทธิ์กรณีที่สอบถามเข้ามานะคะในเรื่องของการที่จะอยากให้มีการตรวจสอบรายรายการภาษีภาษีเงินได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอเพิ่มเติมในประเด็นถัดมานะคะเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมากระทรวงการคลังพบว่ามีประชาชนหรือร้านค้าที่ใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผิดวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะซึ่งขณะนี้กระทรวงการคลังก็ได้มีการประสานขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในการติดตามตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายในประเด็นดังกล่าวนี้แล้วนะคะหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขจริงจะระงับการใช้แอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าตลอดจนระงับการจ่ายเงินให้กับร้านค้าทันทีรวมถึงระงับการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะคะแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปจึงขอความร่วมมือประชาชนนะคะในการที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะแล้วขอให้ร้านค้าและประชาชนปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการด้วยนะคะสำหรับประชาชนที่พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนะคะสามารถแจ้งเบาะแสรวมถึงส่งหลักฐานที่เกี่ยวกับการกระทำผิดเงื่อนไขของโครงการถึงคณะทำงานพิจารณาตรวจสอบข้อมูลและเรื่องร้องเรียนสำหรับโครงการได้นะคะส่งมาทางไปรษณีย์นะคะที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังถนนพระรามหกแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพนะคะหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ หรือจะส่งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ email account นะคะ wewin at f p o dot go dot th นะคะก็คือ w e w i n at f p o dot go dot th นะคะอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมสรุปนะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องในในลำดับถัดไปเนี่ยก็จะขอให้ทางท่านพยงได้ชี้แจงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านผอ.ในในส่วนของสิ่งที่ได้เกิดระบบขัดข้องไปเมื่อวันที่ห้านะครับ ตัวประเด็นที่เราพบเจอก็เป็นเรื่องของการดำเนินการประมวลผลของระบบสิทธิ์ ที่คราวนี้ระบบสิทธิ์จะต่างจากระบบสิทธิ์เดิมนะครับระบบสิทธิ์เดิมจะเป็นการใช้ลักษณะที่ว่าเมื่อหมด สิทธิ์ที่ได้แต่ละรอบสิทธิ์จะถูกตัดทิ้ง นะครับในกรณีนี้ รัฐบาล ได้ให้มีการสะสมสิทธิ์ได้นะครับ จากนโยบายรัฐบาลที่ให้ทยอยใช้จ่ายจากการสะสมสิทธิ์ ตามความจำเป็นของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด มันก็เลยเกิดตัว รูปแบบของการประมวลผลที่มีการเสริมเข้ามานะครับซึ่งโดยระบบสิทธิ์ปกตินะครับจะเป็นการเรียกว่า reverse transaction ได้นะครับคือยกเลิก transaction ได้ แต่เราไปพบเจอว่าในตัวระบบเมื่อเกิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตกระตุกนะครับทำให้การเชื่อมโยงของการส่งต่อข้อมูลของสองระบบเนี่ยมีแกป นะครับเราก็เลย เป็น ประเด็นที่เรา ต้องเรียนว่าเราพบเจอได้เร็วนะครับแล้วเราก็หยุดในเรื่องของ การตรวจเช็คระบบ ถึงการทำงานเพื่อให้มี stability มากขึ้นนะครับซึ่งในกระบวนการ ตรวจเช็คนะครับจากที่ได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ตัวยอดที่ มี การ สะดุดนะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ ซึ่งประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่ายของวันนั้นนะครับ จากการไปตรวจนะครับที่ เจอรายการ ที่ใช้เกินสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ของท่านก็จะ ทยอย ใช้สิทธิ์ได้ตามกติกาที่ทางรัฐบาลได้วางไว้รายสัปดาห์นะครับเพราะสิทธิ์ต่อสัปดาห์ ก็จะได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วแต่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการ นะครับแต่ในส่วนกระบวนการตรวจสอบดังกล่าวนะครับก็ต้องเรียนว่า ทางเราก็ได้ไปเจอนะครับว่าทั้งหมด มีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้านค้า นะครับกับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนของผู้ถือบัตรสวัสดิการนะครับมีการใช้จ่าย ที่ผิดปกติอย่างมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ ร่วมมือกับทาง เจ้าหน้าที่ปกครองกับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง กับทางทีมงานของธนาคารกรุงไทยในแต่ละพื้นที่ นะครับเพื่อลงไปตรวจสอบในเชิงลึกเพิ่มเติม ต้องเรียนว่าใน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนกับหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ร้านค้า นะครับมูลค่าที่เราเห็นนะครับเนื่องจากเราปิดระบบได้เร็วนะครับแล้วก็ตรวจสอบ มูลค่าที่เกินไปอยู่ประมาณเพียง สามแสน บาท นะครับแต่เป็นพฤติกรรมที่ต้องเรียนว่าไม่ปกติ อย่างเป็นนัยสำคัญ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ไปตรวจพบ ในขณะนี้ตัวระบบก็ได้มีการบูรณาการแล้วก็เพิ่มเสถียรภาพในกรณีที่เกิดการสะดุดของสัญญาณเพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อของการประมวลผลของสอง ลอจิกที่ แตกต่างไปจากสิทธิ์เดิมก็คือมีการสะสมสิทธิ์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ขออนุญาตนำเรียนครับ
ค่ะ
คือผมขอยกตัวอย่างนะครับ มันเป็นลักษณะอย่างเช่นนะครับขอคือคือจะไม่เล่ารายละเอียดเพราะต้องเรียนว่าการที่ไปเจอแพทเทิร์นมันคือพฤติกรรมของความ อาอาจจะมีความตั้งใจในการ fraud นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เขาคิดใหม่ทำใหม่ เราก็จะใช้ Data Scientist ของเราไป ประมวล ถึง ความเป็นไปได้ของ fraud นะครับแล้วก็บวกกับการใช้เจ้าหน้าที่ ลงไปดู นะครับสิ่งที่เราไปเจอผมยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ การ ทานก๋วยเตี๋ยว นะครับ ถี่กันทุกชามทุกห้านาที หรือทุกสองนาที นะฮะเป็น สามสิบสี่สิบ ชาม อันนี้เป็นต้นนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพนะฮะนี่คือสิ่งที่เราไปตรวจพบเจอจริงๆนะครับ การเกิดกิจกรรมณแต่ละจุดมันต้องเกิดผู้ซื้อผู้ขาย นะครับแต่การเครื่องที่ใช้ ในการใช้สิทธิ์นะครับ มันคือเครื่อง อี ดี ซี หรือถุงเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งเป้าไปที่ร้านค้า เป็นหลัก
ค่ะ
ความผิดปกติ ในส่วนของการบริการ ค่าใช้จ่ายในส่วนของภาคบริการ เช่นค่าใช้จ่ายเป็นค่าพาหนะ รถโดยสารรถ แท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเจอบ้างหรือยังครับ
ค่ะตตอนนี้ยังไม่เห็นสิ่งผิดปกติในตรงนั้นนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะย้ำนะคะอีกครั้งว่าขณะนี้เนี่ยเราได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วเราก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่โครงการจะเริ่มนะคะในครั้งนี้เนี่ยมีคณะทำงานพิจารณาตรวจสอบข้อมูลและเรื่องร้องเรียนสำหรับโครงการซึ่งจะมีทางผู้แทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาร่วมในตั้งแต่แรกนะคะฉะนั้นขอย้ำว่าขอให้นะคะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะรักษาในเรื่องของเงื่อนไขนะคะหากพบการกระทำผิดเงื่อนไขอย่างที่ได้เริ่มตรวจสอบเจอแพทเทิร์นเนี่ยเราจะเตรียมการในการที่จะดำเนินการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะจึงขอความร่วมมือทั้งร้านค้าและประชาชนนะคะเพื่อที่จะให้โครงการดำเนินต่อไปแล้วก็สามารถที่จะทุกคนนะคะมีการจับจ่ายใช้สอยได้ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของภาระค่าครองชีพต่างๆได้ก็ต้องขอความร่วมมือในเรื่องนี้ด้วยนะคะก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของ วิธีการนะคะสำหรับผู้ที่อันนี้ก็มีคนสนใจนะคะว่าผู้ที่จะมาลงทะเบียนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เนี่ยพกบัตรประจำตัวประชาชนมาที่สาขาแล้วเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนะคะช่วยให้รายละเอียดก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยขออีกอีกสักนิดนึงนะคะเพราะมีผู้สอบถามเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะคะเพราะว่าเราจะดูว่าอย่างเช่นเราเริ่มกดไปตั้งแต่วันที่แปดเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์แล้วเนี่ยเราจะรับทราบได้เมื่อไหร่ว่าเราจะได้รับการทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเงินจะใช้ได้เมื่อไหร่นะคะสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะอันนี้กลุ่มทั่วไปนะคะหมายความว่ากลุ่มที่ขอทบทวนว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นคนในมาตราสามสิบสามนะไม่ได้มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทนะเป็นต้นเนี่ยนะคะ ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ขอทบทวนสิทธิ์เข้ามาในวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะประกาศผลให้ท่านได้วันที่สี่มีนาคมนะคะแล้วเราก็จะสามารถโอนเงินให้ท่านถ้าท่านผ่านการคัดกรองได้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะสำหรับกลุ่มทั่วไปนี้เช่นกันนะคะถ้าท่านเริ่มกดยื่นทบทวนสิทธิ์มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงแปดมีนาคมที่เราปิดรับทบทวนสิทธิ์นะคะกลุ่มนี้เราก็ไปคัดกรองนะคะแล้วก็ประกาศผลการทบทวนสิทธิ์ให้ท่านได้วันที่สิบเก้ามีนาคมนะคะแล้วก็จะสามารถเริ่มจ่ายเงินให้ท่านได้วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะคะสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้นะคะท่านจะต้องมีการยื่นภาษีออนไลน์อย่างที่ได้กล่าวแล้วนะคะยื่นกับกรมสรรพากรทางออนไลน์นะคะไม่ไม่สามารถรับทางกระดาษได้นะคะทางออนไลน์เนี่ยเราจะตรวจให้ท่านยื่นได้ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่แปดมีนาคมหลังจากที่ท่านกดทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยค่ะขอให้ยื่น ออนไลน์ภาษีไฟล์ภาษีกับสรรพากรภายในเจ็ดวันหลังจากที่ท่านกดยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะอันนี้เนี่ยเราจะประกาศผลให้ท่านได้วันที่สิบเก้ามีนาคมสำหรับกลุ่มนี้นะคะเพราะว่าต้องมีการคัดกรองในเรื่องของรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถประกาศทบทวนสิทธิ์ได้วันที่สิบเก้ามีนาคมและสามารถที่จะ ผู้ที่ผ่านการคัดกรองก็จะได้รับวงเงินสิทธิ์ในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นตอนนี้จะขออนุญาตให้ ค่ะ เดี๋ยวขอเป็นคำถามหลังจากที่น้องได้ได้อธิบายเพื่อจะได้ความต่อเนื่องนะคะแล้วหลังนั้นจะจะจะให้อนุญาตค่ะขอเชิญค่ะ
ขอบคุณครับท่านผอสสคแล้วก็ เดี๋ยวขอนำเสนอตัว โครงการเราชนะสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับที่จะมาลงทะเบียนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับขอ recap ตัวระบบเดิมที่ เริ่มใช้งานไปบ้างแล้วแล้วก็กำลังจะเริ่มใช้งานนะครับคือเดิมเนี่ยทางผู้ที่มาลงทะเบียนหรือประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์ของเราชนะเนี่ยได้ผ่านสองช่องทางนะครับเดิมคือหนึ่งคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เริ่มใช้งานไปแล้วนะครับส่วนตัวกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับกลุ่มนั้นก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ช่วงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นการทยอยที่แจ้งผลของกลุ่มที่เตรียมจะใช้เป๋าตังวันที่สิบแปดอยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่อยู่ในสองกลุ่มเมื่อกี้นะครับ และเป็นกลุ่มที่ผู้เป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็จะสามารถมาลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยหรือจุด Service Point หรือเป็นหน่วยเคลื่อนที่พิเศษนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยเริ่มได้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็คือวันจันทร์หน้าจนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ที่อาจจะต้องต้องการให้มีคนช่วย facilitate ในการลงทะเบียนหรือการเข้าร่วมโครงการเนี่ยมาติดต่อได้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบตัวสิทธิ์นะครับแล้วก็เริ่มใช้จ่ายผ่าน บัตรประชาชนนะครับสำหรับกลุ่มนี้ได้ในวันที่ห้ามีนาคมนะครับโดยใช้ผ่านตัวเครื่องรูด อี ดี ซี แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันถุงเงินลักษณะเดียวกับตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นบัตรประชาชนนะครับคราวนี้เพื่อรองรับกลุ่มดังกล่าวนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าไปทีละ step นะครับว่าจากที่ประชาชนเดินทางมาที่สาขาหรือไปเจอที่ Service Point หน่วยหน่วยเคลื่อนที่ของเราแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ step แรกเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนผ่านตัว หน้าจอลงทะเบียนของของทาง ธนาคารกรุงไทยนะครับก็จะมีระบบลงทะเบียนให้นะครับซึ่งเป็นระบบลงทะเบียนที่คล้ายๆกับที่ประชาชนกำลังลงทะเบียนอยู่ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับเพียงแต่ระบบนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้ามานะครับจะสามารถเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของระบบของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งในหน้าจอข้อมูลที่จะต้องระบุเนี่ยจะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ข้อมูลสำหรับการติดต่อนะครับซึ่งเดิมเนี่ยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์จะมีการให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งรหัส โอ ที พี หกหลักไปยืนยันเบอร์โทรศัพท์แต่รอบนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็จะเป็นลักษณะการให้ข้อมูลการติดต่อสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับว่า ความสัมพันธ์ของผู้ที่ต่อผู้ที่ติดต่อได้เนี่ยเป็นใครชื่อผู้ที่ติดต่อได้เป็นใครนะครับและเบอร์โทรที่ติดต่อได้เป็นใครนะครับซึ่งอาจจะเป็นตนเองก็ได้นะครับถ้าเป็นตนเองก็สามารถแจ้งทางเจ้าหน้าที่ว่าสามารถติดต่อเจ้าตัวได้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไปซึ่งอาจจะเป็นเบอร์บ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับก็อันนี้คือ step แรกที่ทางผู้ลงทะเบียนที่มาถึงสาขานะครับต้องให้ข้อมูลนะครับ หลังจากให้ข้อมูลเสร็จเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับผ่านตัวเครื่องอุปกรณ์ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็คือเป็นเครื่องรูดเครื่อง อี ดี ซี นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยประชาชนจะต้องทำทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งก็คือตัวการเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับเพื่อยืนยันว่าตัวบัตรประชาชนเนี้ยเป็นเป็นบัตรประชาชนจริงนะครับทางเครื่องก็จะไปตรวจกับกรมการปกครองนะครับเหมือนเหมือนลักษณะคล้ายๆตอนเปิดบัญชีนะครับ step ถัดมาเป็นการกำหนด PIN หกหลักนะครับตัวรหัสหกหลักอันนี้ใช้ทำอะไรนะครับเป็นการ เตรียมรหัสหกหลักไว้เพื่อไปใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับซึ่งจะเป็นการเป็นรหัสหกหลักสำหรับใช้สิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนครั้งนี้นะครับก็อันนี้จะเป็น step ที่สองนะครับส่วน step ที่สามเนี่ย ทางตัวประชาชนเนี่ยจะต้องมีการถ่ายรูปภาพใบหน้านะครับเพื่อยืนยันเป็นหลักฐานว่าเจ้าตัวเนี่ยมาจริงๆนะครับ step สุดท้ายก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรเป็นบัตรจริงๆนะครับทั้งหมดก็จะมีขั้นตอนสี่ step เพื่อยืนยันว่า ประชาชนที่ที่มายืนยันตัวตนเนี่ยเป็นประชาชนเจ้าตัวจริงๆแล้วก็มีการกำหนดรหัสหกหลักให้พร้อมสำหรับการใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการยืนยันตัวตนซึ่งถ้าทำเสร็จ ก็สามารถ รอตรวจผลรอผลการตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ไปใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก step นี้ไปสมมุติ ผลตรวจสอบสิทธิ์ออกมานะครับก็ทางประชาชนก็จะได้รับตัววงเงินเนี่ยเข้าบัตรประชาชนนะครับเป็นรายสัปดาห์เหมือนกับตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือเงินเข้าทุกวันศุกร์แต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยจะเข้าสัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะครับสามารถสะสมแล้วก็ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตามระยะเวลาของโครงการนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มโอนเงินครั้งแรกเนี่ยวันที่ห้ามีนาคมนะครับแต่จะมีการโอนเงินรอบแรกห้ามีนาคมเนี่ยมีการตกเบิกของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็เพราะฉะนั้นวันแรกที่จะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็น สี่พัน บาท นะครับวีคถัดไปสัปดาห์ถัดไปในวันที่ สิบสอง สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมทางประชาชนก็จะได้รับวงเงินเข้าบัตรเนี่ยอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับทั้งหมดรวมจาก สี่พัน บาทแรกแล้วก็อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน สามสัปดาห์ทั้งหมดก็จะเป็น เจ็ดพัน บาทก็จะเป็นวงเงินของโครงการตัวเราชนะนะครับที่ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับทั้งหมด สูงสุด เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับการใช้จ่ายที่ร้านค้าถุงเงินนะครับกับร้านค้า อี ดี ซี เป็นยังไงนะครับก็ลักษณะเหมือนกับตอนที่ ทางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือบัตรไปที่ร้านค้าถุงเงินนะครับผมขอเริ่มที่ถุงเงินก่อนก็คือประชาชนเนี่ยก็นำบัตรไปแสดงที่ร้านค้านะครับสำหรับร้านค้าในวันที่ห้ามีนาคมเนี่ยจะมีเมนู ในเมนูเราชนะเนี่ยจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งคือสแกนบัตรประชาชนนะครับก็คือปุ่มสีเหลืองที่ที่เห็นในหน้าจอที่เป็น step สองนะครับพอเลือกบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บก็จะทำทางร้านค้าก็ทำการสแกนบัตรประชาชนนะครับหลังจากนั้นก็ทำการยืนยันการชำระเงินด้วยรหัสหกหลักที่ได้กำหนดที่สาขาเมื่อกี้หรือผ่านการสแกนใบหน้านะครับในแอปพลิเคชันถุงเงินซึ่งก็จะเหมือนกับการทำรายการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นสแกนบัตรประชาชนแทนในครั้งนี้นะครับ ก็อันนี้คือการใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนที่ร้านค้าถุงเงิน สำหรับร้านค้า อี ดี ซี ก็สามารถรับตัวสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนได้เหมือนกันนะครับในหน้าถัดไปก็คือทางร้านค้าเนี่ยก็จะเลือกเมนูรับสิทธิ์เราชนะเหมือนกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพียงแต่ว่าตอนที่เสียบบัตรเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับพอเสียบเข้าไปเสร็จตัวระบบ อี ดี ซี ก็จะเชื่อมต่อกับระบบตัวสิทธิ์ของเราชนะนี้แล้วก็ตรวจสอบว่าบัตรประชาชนนี้มีมีวงเงินไหมนะครับถ้ามีวงเงินก็สามารถใช้จ่ายได้ นะครับก็อันนี้จะเป็น step ทั้งหมดทั้งที่ประชาชนจะต้องลงทะเบียนและยืนยันตัวตนที่สาขาและก็จุดหน่วยบริการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็การใช้จ่ายผ่านบัตรที่ทางร้านค้าถุงเงินและก็ร้านค้า อี ดี ซี ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายในวันที่ห้ามีนาคมนะครับก็ ทางประชาชนที่เข้าร่วมโครงการสำหรับตัวการเป็นที่เป็นกลุ่มที่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนี่ยก็จะเริ่มลงทะเบียนวันที่สิบห้ามีนาคมเอ่อสิบห้ากุมภาพันธ์ครับขออภัยจนถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็แล้วก็ระยะระยะเวลาโครงการก็จะสิ้นสุดสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกันนะครับก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษครับขอบคุณครับ
ขอเรียนว่าสำหรับกลุ่มผู้ช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ลงทะเบียนวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะก็ยังคงต้องมีการคัดกรองเช่นเดียวกันนะคะโดยที่ เงื่อนไขในการคัดกรองก็จะเหมือนกับทั้งกลุ่มที่ใช้แอปเป่าตังนะคะแล้วกลุ่มที่มาลงทะเบียนเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ต้องขอเรียนว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะที่นำมานำเสนอเพราะเข้าใจว่าก็จะมีการเริ่มลงทะเบียนแล้ววันที่ สิบห้า แต่ก็ขอทำความเข้าใจด้วยว่าขณะนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างการนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองอยู่ในเวลาบ่ายนี้ ขณะนี้เลยนะคะเราก็จะต้องมีการเข้าในเรื่องของไปทางให้ทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบด้วยอันนี้ก็เลยจะเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะตอนนี้เนี่ยยอดการใช้นะคะถึงเมื่อเที่ยงค่ะ อันนี้ต้องต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีข้อมูลว่า มีผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะอันนี้เราก็จะต้องรอผู้ที่